โยสวัสดีวันนี้อยู่กับผมเองใช่ ผมเอง ก็วันนี้ก็จะมา สรุปอัปเดตที่จะมาในวันที่ 31 นะครับผมก็ในวันที่ 31 นี้ก็นี่ ขอแอคเลย ขอแอคเลยนะครับ ก็ที่ผมบอกนะครับว่าในตอนนั้นว่า 5 อัปเดตที่คาดว่าจะมาและหนึ่งในนั้นก็เป็นโหมด rank และมันเอาโหมด rank มาจริงๆด้วยไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะผมแบบ เดาถูกอะทุกคนไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะสำหรับใครได้ไม่ไปดูครับไปดูคลิปผมได้นะครับผมที่ผมทำคลิป 5 อัปเดตที่คาดว่าจะมาใน Blue Lock Rivals นะครับผมใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้นะครับ ก็มัน add เข้ามาแล้วแล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะเพิ่มอะไรอย่างบ้างยังไงบ้างนะครับมาคำแรกก่อนนะครับผมก็ มันบอกว่าโหมดจัดอันดับแบบ อีอะไรสักอย่างอีโก้อะไรสักอี โลอีอะไรของแม่งครับ มันจะแบบอีโลอะไรของมันนะแล้วคือมันอันเนี้ยอันแรกคือโหมดจัดอันดับแบบสุดง่ายคือข้างบนสุดคือโหมดจัดอันดับ แล้วก็ต่อไปของรางวัลโหมดจัดอันดับแบบจำกัดนะครับก็คือจะมีของรางวัลของโหมดจำกัดด้วยนะผมได้แบบอย่างเช่นไต่ไป rank Diamond ได้ของอันเนี้ยแต่มีจำนวนจำกัดอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะผมมันบอกว่าจะปรับปรุงรางวัลในโลก AFK ก็คือในโลก AFK นะผมที่ AFK กันอย่างนี้นะครับ มันจะปรับปรุงนะให้มีของอะไรอย่างเงี้ยให้แบบดีขึ้นอะไรขึ้นแบบ ใช้เวลาน้อยลงอะไรบานบาบาอะไรอย่างนั้นไปนะครับผม ปรับสไตล์ของไอคูนะผมจะรู้สึกว่าอันนี้ มันบอกว่าปรับสไตล์นะน่าจะเป็นการ rework นะผม rework ไอสไตล์ไอคูนะผม แล้วก็ปรับปรุงการเคลื่อนไหวอะไรอะไรบาบาบาของไอคูครับจะเป็นส่วนใหญ่จะเน้นการ rework ไอคูแล้วก็เอาง่ายคือมันจะแบบ ทำหมดจัดอันดับแล้วก็ไอคูนะครับผม คาดเดาหน่อยแล้วกันนะผมสำหรับBlue Lock Rivals นะครับก็ Blue Lock Rivals เนี่ยอย่างที่ว่านะไอคูจะถูก rework นะครับใครก็ไม่มีเนี่ยแนวไว้ส่งหาก่อนนะเพราะจะเป็นไอคูนะครับจะถูก rework นะตอนนี้ผมมีคุณที่กำลังมีนะ ผมว่ามันไม่น่าไประดับ World Class หรอกเพราะว่าหรือว่าไปวะ มังงะเนี่ยผมว่ามันก็เห็นโดดเด่นอยู่นะ มังงะเนี่ยไอคูก็โดดเด่นมากๆนะผมเป็นแบบไอ้ต้นๆน่ะ ไม่รู้ว่าจะแบบไปแบบไป World Class ได้ไหมแต่ไม่น่าไปได้หรอกครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยที่ไป World Class ได้มันแบบดูดิซาเอะอิซึงิไคเซอร์ดอนแล้วก็ลิน โอกาสไป World Class มีไหมถือว่าก็มีนะครับแต่ผมว่าน่าจะอยู่ Mythic เหมือนเดิมมากกว่า World Class 70 Mythic World Class 30 Mythic 70แล้วกันนะครับผม ก็ แล้วก็ต่อไปที่มันบอกว่าจะปรับปรุงห้อง AFK ห้อง AFK น่าจะถูกแบบปรับปรุงนะผมให้อะไรดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะใช้เวลาน้อยขึ้น แล้วก็โหมด rank นะผมโหมด rank เนี่ยก็จะเป็นการ จะเป็นการไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยถือว่าเพิ่มระดับความน่าเล่นให้ Blue Lock Rivals นะครับเพราะว่าการไต่ rank ของ Blue Lock Rivals เนี่ยผมก็เป็นไอรอเหมือนกันนะเพราะว่ามันน่าจะแบบมี rank อะไรอย่างเงี้ยคอน Diamond เนี่ยถือว่าเจ๋งมากเลยนะเว้ย แบบแล้วแบบโอ้โหแบบเราไปเจอพวก rank เนี้ยไปเล่นกับเพื่อน แบบแล้วจะไต่ rank ไปด้วยกันนะไต่ rank Blue Lock Rivals มันจะเป็นเกมที่หนุกมากๆนะผมถือว่าผู้พัฒนาคิดออกมาอย่างดีนะผมซึ่งเอาการระบบ rank มาเนี่ยถือว่าผู้พัฒนาคิดมาอย่างดีแล้วนะครับก็มาดูกันว่าที่ผมคาดเดา แล้วก็มันก็ตรงกับที่ผมคาดเดาไว้ด้วยนะ5เนี่ยมันตรงกับอันนี้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับที่ผมคาดเดาไว้แล้วก็ไอคูจะถูก rework นะครับไอคูจะถูก rework ก็มาลองสุ่มหากันไหมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะเผื่อได้นะเผื่องูดีออกนะครับ อ่ะยอรีคุณนี่ก็ยังมีทิ้งนะครับ มาดูว่าจะเกลือหรืออะไรครับปั๊บไป ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยดิสไป ไป ไปว่าไปกูขอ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  โอ้โหเฮียข้างท้ายแล้ว โอ้ยเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะคนดูก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยรอสุ่มที่หลังแล้วกันแล้วค่อยเปลี่ยนตัวที่หลังแล้วผมไม่ค่อยซีเรียสกับตัวอยู่แล้วแต่กู พูดตามตรงกูซีเรียสอะไรเหี้ย ไม่ซีเรียสครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สอดใส่โค้ดมาเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมนะเพราะว่าการตัดต่อเนี่ยค่อนข้างจะนี้อยู่นะแต่เดี๋ยวพยายามตัดต่อให้ได้แล้วกันนะ ว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะกูพูดมันไปมันมานิดหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ